ปั๊ม 750 วัตต์ นะครับ ท่อออก 1.5 นิ้วนะครับ นิ้วครึ่ง หย่อนลงไป 6 ท่อน เต็มกำลังนะครับ
เดี๋ยวเผื่อมีพวก เอาให้ต่อให้
ครับ แผง 3 แผง ปั๊มยี่ห้อ mitsumax
ต่อสายดินลงไปด้วย
โอเค แผง Muller 380 วัตต์โมโนนะครับ 3 แผง พร้อมโครงสร้าง เหล็ก 4 นิ้ว อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังจะใส่ท่อ เดี๋ยวจะใส่ท่อให้ แต่ตอนนี้รองน้ำอยู่ โอเค